สวัสดีค่ะแฟนบอลทุกท่านวันนี้ทางช่องนางฟ้าฟุตบอลได้ไปติดตามข่าวสารมาสดๆร้อนๆเพื่อจะมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะและเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้อีก2ช่องทางเพจนางฟ้าฟุตบอลและ TikTok นางฟ้าฟุตบอลลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าววันนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ YouTube และ TikTok นางฟ้าฟุตบอลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ยูเวนตุสนะคะประกาศยกเลิกสัญญากับอารอน แรมซี่ย์กองกลางทีมชาติเวลส์ด้วยความยินยอมพร้อมจ่ายอย่างเป็นทางการแล้ว โดยมีรายงานว่านักเตะนะคะได้ค่าชดเชยมากกว่า 3 ล้านยูโร มิดฟิลด์รายนี้นะคะย้ายมายังมาลายแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับอาร์เซนอลในปี 2019 และด้วยสถานะนั้นนะคะทำให้ยูเว่เสนอสัญญาใหญ่ให้กับเขาในเวลานั้นด้วยค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อฤดูกาล สัญญาของเขานะคะจะหมดลงในปี 2023 แต่ดาวเตะทีมชาติเวลส์นะคะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของแม็กอัลเลกีและยูเว่นะคะก็ต้องการที่จะยุติข้อตกลงกับเขาก่อนกำหนดแทนที่จะหาทีมอื่นมาซื้อไป มีรายงานว่ายูเวนตุสนะคะเสนอเงินชดเชย 2 ล้านยูโรในขณะที่แรมซี่นะคะเรียกร้องสูงถึง 4 ล้านยูโรแต่เชื่อกันว่าทั้งสองฝ่ายนะคะพบกันตรงกลางที่ 3 ล้านยูโรค่ะและทางมาลายนะคะต้องการกองหน้าอีกรายในซัมเมอร์นี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะสนใจโรเบโต ฟิมิโนของลิเวอร์พูลและมีข่าวว่าถูกหงส์แดงนะคะปฏิเสธข้อเสนอแรกไปแล้วล่าสุดนะคะมุนโดเดปอร์ติโอสื่อในอิตาลีนะคะก็รายงานว่ายูเวนตุสนะคะกำลังจับสถานการณ์ของเดอปายอย่างใกล้ชิดหลังดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์นะคะไม่ได้เป็นหลักของบาร์เซโลนาในฤดูกาลใหม่นี้ยูเว่นะคะเคยสนใจเดอปายตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนตอนกำลังออกจากโอลิมปิกลียงแต่ตัวนักเตะนะคะอยากร่วมงานโรนัลด์ คูมันจึงเลือกย้ายไปบาร์เซโลนาแต่ตอนนี้นะคะคูมันไม่อยู่แล้วและอนาคตของเดอปายในถิ่นคัมนูนะคะก็ไม่สดใสนักแม้ฤดูกาลที่แล้วนะคะจะทำผลงานได้น่าพอใจยิงไป 13 ประตูก็ตามค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าหากท่านไหนนะคะไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
Say I'm right. I went through the worst and yet I'm still here satisfied. Step into my mind, your last 2 seconds and you're gone. Demons in my penthouse.